Per diventare campione non basta essere veloce. Devi dimostrare ogni giorno la determinazione che serve per essere il più veloce. Quando salgo in sella emerge un Enea diverso. La bestia.
การแข่งขันสนามล่าสุดนะครับของ MotoGP ก็ถือว่าเป็นงานยากแล้วก็ยากเข้าไปอีกนะครับสำหรับก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งรถ MotoGP ชาวไทยนะครับก็ถือว่าก้องเองก็แบกความคาดหวังของแฟนๆไว้สูงมากนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็จะได้เห็นว่ามีการวิจารณ์อย่างหนักหน่วงของของแฟนชาวไทยนะครับไปยังผลงานของก้อง ใช้คำว่าวิจารณ์แบบไม่เกรงใจเลยแหละนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของ เรื่องธรรมดาที่ นักกีฬาอาชีพคนหนึ่งจะต้องเจอนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วในสนามนี้ครับก้องเองก็พยายามทำงานอย่างหนักพยายามยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่วันศุกร์เสาร์นะครับแต่ว่าวันอาทิตย์ครับกลับต้องเจอปัญหาที่ ค่อนข้างจะถือว่าเป็นเรื่องโชคร้ายพอสมควรครับ จังหวะที่ ก่อนจะเริ่มต้น warm up lap นะครับ ในช่วง warm up lap ของของการแข่งขันนะครับที่ มูเจลโลนะครับก้องสมเกียรติจันทราเองก็ ถูกตรวจสอบนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ย มีการทำผิดกฎ ในขั้นตอนการออกสตาร์ท ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยหลายคนนะครับ มองไปว่าเป็นการทับเส้นไหมนะครับเลยกรอบ corridor ของ grid start หรือเปล่า ออกจาก grid ช้าหรือไม่นะครับตรงนี้ก็มีการออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดย เอส อาร์ ซี นะครับเป็นข้อมูลจากทีม ก็มีการแจ้งว่าอ่าโอเคในในการแข่งขันเนี่ย ทางทีมนะครับก็มั่นใจนะครับแล้วก็มองว่ากล้องเองพร้อมเต็มที่นะครับที่จะ fight จาก grid ที่ยี่สิบสองเพื่อที่จะเข้าไปหากลุ่มให้ได้แต่ว่าโชคร้ายครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรถของกล้องนะครับก่อนเข้าสู่รอบ warm up เนี่ย พอสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับรถดับคุณผู้ชม รถมันดับครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอรถดับปุ๊บทีมก็ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้กับกล้องนะครับก็คือช่วยช่วยกล้องสตาร์ทเครื่องยนต์ทันทีในตอนนั้น นะครับแล้วพอสตาร์ทปุ๊บเนี่ย ด้วยกฎการแข่งขันนะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์ครั้งที่สองบน grid start ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำการสตาร์ท เครื่องยนต์ครั้งที่สองบน grid นะครับ อันนี้เป็นกฎเลยนะครับเป็นกฎของการแข่งขันเลยนะครับดังนั้น ก็เลยกลายเป็นว่า กล้องเองนะครับ ถูกลงโทษ Double Long Lap Penalty ไป ซึ่งตามกฎแล้วนะครับถ้าเกิดรถดับปุ๊บนักแข่งจะต้องนำรถเข้าไปที่ pit lane นะครับนำรถเข้าไปที่ pit lane เพื่อจะต้องทำการออกสตาร์ทจาก pit lane นะครับแต่ว่า ในขั้นตอนนั้นเนี่ยนะครับทีมก็แบบเร่งมือทำทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับตามขั้นตอนตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่รายงานไป ก็เลยโดนโทษ Double Long Lap Penalty ไป เข้า Long Lap สองครั้งนะครับคือในช่วง ในช่วงการแข่งขันครับก้องเองก็ถือว่า พยายามสู้อย่างเต็มที่ครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็เจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับก้องก็บอกว่าก็น่าเสียดายนะครับถือว่าเป็นแบบเป็นฝันร้ายของเขาเลยใน ในการที่โดน Double Long Lap Penalty นะครับพยายามสู้เต็มที่เพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็ ไล่เข้ามาหากลุ่มให้ได้นะครับสุดท้ายออกสตาร์ทใน grid ที่ ยี่สิบสอง นะครับโดน Double Long Lap เข้ารับโทษนะครับแล้วก็จบการแข่งขันในอันดับ สิบแปด ซึ่งในการแข่งขันนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า มีนักแข่งที่ไม่จบการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่ คนนะครับส่วนก้องสมเกียรติจันทราหลังโดนโทษ Double Long Lap Penalty นะครับจบการแข่งขันอันดับที่ สิบแปด ก็ตามหลังลอเรนโซ ซามาโดรีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าวินาที ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาแก้ไขกันต่อไปในแง่ของการทำงาน นะครับส่วน บทสัมภาษณ์นะครับที่ได้เห็นกันนะครับเป็นแฟนๆ มอเตอร์สปอร์ตชาวไทยนี่แหละ เดินทางไปชมที่มูเจลโลนะครับก็ถ่ายคลิป กล้องมานะครับว่าให้ ฝากถึงแฟนๆชาวไทยหน่อยนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองนะครับก็กำลังพยายามทำงานอย่างเต็มที่ ร่วมกับทีมงานนะครับกำลังหาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวมากขึ้นเพื่อให้ผลงานได้ดีที่สุดเขาก็อยากทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็มีแบบ คำพูดหนึ่งที่มันก็รู้สึกสงสารน้องเหมือนกันนะครับก็ก็คงแบบ เขาก็คงจะอึดอัดเหมือนกันนะครับก็บอกว่าเออโอเค คือเขาอ่ะก็ ไม่ได้อยากจะแข่งแล้วอยู่ท้ายๆหรอก นะครับเขาก็อยากทำผลงานให้มันดีเหมือนกัน นะครับ ก็ เขาบอกว่าเออเขาไม่ได้สนุกนะที่ที่ขี่อยู่ท้ายๆทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเขาและทีมงานเนี่ยพยายามมันอย่างหนักก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็เอ่อขอแรงใจเชียร์นะครับจากแฟนๆชาวไทย ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเป็นคลิปที่มาจากผู้ใช้ TikTok นะครับที่ ใช้ account ว่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไงนะครับ Y O K K E C S U V ทู นะครับผมไม่ไม่ได้ ไม่ได้ติดตามนะครับแต่ว่าวันนี้ไปเลื่อนๆผ่านช่วงที่กำลังเช็คข้อมูลใน TikTok ของ Motorsport Live อยู่นะครับก็เจอพอดีก็เลยหยิบมาหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของก้องสมเกียรตินะครับ ในปีนี้ก้องเองก็ถือว่าเป็นงานท้าทายนะครับการเริ่มต้นใหม่ของเขากับ นักบทบาทนักแข่ง MotoGP ซึ่งมันไม่มีอะไรง่ายนะครับสิ่งที่แฟนๆอย่างพวกเรา จะทำได้ สิ่งที่สื่อมวลชนจะทำได้นะครับ การรายงานข่าวตรงไปตรงมามีแน่นอนอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือการไม่ได้ไปตอกย้ำถึง ช่วงเวลาที่น้องต้องการกำลังใจนะครับ การเดินทางไปแข่งขันระดับโลกแบบนี้นะครับ นักกีฬาต้องสู้มาก นะครับสิ่งสำคัญเลยคือผู้สนับสนุนเองก็ ก็สู้เต็มที่นะครับตราบใดนักกีฬาไม่ยอมแพ้ ผู้สนับสนุนไม่ถอดใจ นะครับดังนั้นแฟนๆผมมองนะมองอย่างหนึ่งว่าสิ่งสำคัญที่ต้องมีให้เขาก็เลยเลยก็ก็คือความเข้าใจแล้วก็กำลังใจเท่านั้นแหละนะครับ นั่นแหละประเด็นของก้องครับ ส่วนการจะยกระดับขึ้นหลังจากนี้ได้ไหม ก็ต้องรอดูนะครับต้องรอดูเพราะว่านี่คือสนามที่สามที่ ก้องเองเปลี่ยนสเปครถมาใช้ อีกสเปคหนึ่งนะครับสเปคเดียวกันกับนักแข่ง Honda ทุกคนนะครับแล้วก็จะเห็นได้ชัดว่าในสนามมูเจลโลเนี่ยรถแข่ง Honda ไม่สามารถที่จะสร้างผลงานที่ดีได้เลย โจอันเมียก็เคยออกมาพูดทั้งโจอันเมียทั้งซาโก้นะครับบอกว่ารถ Honda ที่มูเจลโล เป็นสนามที่ worst ที่สุดเป็นสนามที่ล้มเหลวที่สุดเพราะว่าตัวรถเนี่ยไม่สามารถเข้ากันกับ character ของสนามได้เลย เหนื่อยทุกคนครับเหนื่อยทุกคนสำหรับ Honda ในสุดสัปดาห์นี้ นะนั่นก็เป็นประเด็นของก้องสมเกียรติครับ